Leverage เยอะแล้วพอร์ตแตกง่ายจริงไหม
BeSight ให้คุณได้มากกว่าการเทรด
เทรดกับ BeSight วี ไอ พี Partner Official ของ xm วันนี้ รับ rebate เงินคืนทุกการเทรด โอนเข้าบัญชีเทรดอัตโนมัติทุกวัน แถมยังมีกิจกรรมสะสมแต้ม Loyalty ที่ทุกการเทรดสามารถสะสมแต้มแลกเป็น balance และ BeSight ยังมีแจก indicator ฟรีที่จะช่วยให้การเทรดของคุณแม่นยำมากขึ้น เทรดเดอร์ท่านไหนสนใจเป็นสมาชิกกับเราสามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมแน่นอน หรือจะเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่ม community ของ BeSight เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ในโลกของการเทรด Forex หรือว่าทองคำนะครับ leverage เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยเทรดเดอร์มือใหม่หลายๆคนเนี่ยมักจะได้ยินคำเตือนนะครับว่าอย่าใช้ leverage สูงเดี๋ยวพอร์ตแตกและจริงๆเนี่ย leverage คืออะไรทำไมถึงกลายเป็นดาบสองคมสำหรับเทรดเดอร์อย่างเราๆนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า leverage คืออะไร leverage เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราไปยืมเงินจากโบรกเกอร์นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าลองคิดง่ายๆนะครับทองคำใน Forex เนี่ยเราจะเห็นว่าหน่วยมันเป็นออนใช่ไหมแล้วหนึ่งออนเนี่ยจากวันที่อัดนะครับมีมูลค่าเท่ากับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ซึ่งการออกออเดอร์ใน Forex นะครับทองคำหนึ่งหลอตมักจะมี contract size เท่ากับ หนึ่งร้อย ออนหมายความว่าถ้าเราจะออกออเดอร์ buy หนึ่งหลอตนะครับก็คือการที่เราเนี่ยสั่งซื้อทองคำหนึ่งร้อย ออนแปลว่าเราจะต้องมีเงินทุนอยู่เท่าไหร่ครับ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ใช่ไหมเพื่อที่เราสามารถเปิด buy ได้หนึ่งหลอตแต่เวลาเราซื้อขายกันจริงๆเนี่ยถ้าเราออกออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กราฟขยับหนึ่งร้อยจุดมันก็จะได้กำไรหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมถ้าคิดแบบไม่มี leverage นะครับเราลงทุน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเพื่อเอากำไรทีละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเนี่ยน่าจะแก่ตายก่อนใช่ไหมครับแถมในความเป็นจริงเนี่ยเทรดเดอร์ส่วนใหญ่อย่างเราๆเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทุนที่สูงขนาดนั้นในการเทรดใช่ไหมดังนั้นโบรกเกอร์เขาก็เลยสร้างระบบ leverage ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราสามารถเปิดออเดอร์ได้ใหญ่กว่าเงินทุนที่เรามีนั่นเองตัวอย่างนะครับเช่นว่าถ้าเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์เราเลือก leverage ที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับหมายความว่าเราจะมีกำลังในการซื้อมากกว่าทุนของเราเนี่ยหนึ่งร้อยเท่าจากหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับเราสามารถเปิดออเดอร์ที่มีมูลค่าสูงได้ถึง หมื่น ดอลลาร์เลยหรือว่าถ้าเราเลือก leverage ที่หนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับกำลังการซื้อของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน เท่าถ้าเรามีทุนหนึ่งร้อยนะครับเราก็จะสามารถเพิ่มกำลังการซื้อของเราได้เป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยนั่นหมายความว่า leverage นะครับสามารถช่วยเราทำกำไรได้เร็วขึ้นจากเดิมที่ยกตัวอย่างนะครับว่าเรามีทุน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สามารถออกหลอตได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กราฟขยับหนึ่งจุดนะครับได้กำไรหนึ่งดอลลาร์แต่พอมี leverage นะครับเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งพัน เนี่ยจากเดิมนะครับที่เราสามารถออกออเดอร์ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทีเนี้ยเรากลายเป็นออกได้สิบหลอตเลยกราฟขยับหนึ่งร้อยจุดได้กำไร หนึ่งพัน ดอลลาร์จากสามสิบเป็น สามหมื่น โดยที่ใช้ทุนเท่ากันนะครับทีเนี้ยเห็นความแตกต่างหรือยังแล้วทำไม leverage สูงถึงเสี่ยงต่อการพอร์ตแตกมือใหม่ส่วนใหญ่นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเทรดมาเป็นปีแล้วแต่ว่าไม่รู้จักศึกษาไม่มีความรู้นะครับก็ชอบคิดว่าการออกหลอตใหญ่เนี่ยจะทำให้ได้กำไรเยอะกราฟขยับนิดเดียวกำไรเยอะบวกเยอะๆเลยหวานเจี๊ยบทีเนี้ยก็ติดนิสัยออกหลอตใหญ่ๆนะครับโดยไม่รู้ตัวกลายเป็น overtrade แต่อย่าลืมนะครับถึงกำลังการซื้อของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าแต่ทุนในบัญชีของเรามันยังมีเท่าเดิมนะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับเรามีทุน หนึ่งพัน ดอลออกหนึ่งหลอตกราฟขยับหนึ่งจุดเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมถ้าเปิดออเดอร์ถูกทางเนี่ยกราฟวิ่งพันจุดบวกพันดอลลาร์หวานเจี๊ยบเลยแต่ทีเนี้ยลองคิดตรงกันข้ามเช่นกันครับผมถ้ากราฟมันวิ่งผิดทาง หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ก็เท่ากับว่าถ้าวิ่งพันจุดก็ลบพันดอลยิ่งถ้าคนเทรดทองครับรู้ดีเลยพันจุดในทองคำเนี่ยวิ่งกันหลักนาทีเลยยิ่งบางทีช่วงข่าวนะครับ Non-Farm เนี่ยวิ่งหลักวิเลย เอ็ม หนึ่ง แท่งเดียวพอร์ตแตกหายวับ สามหมื่น นี่ครับเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนถึงเตือนว่า leverage สูงเนี่ยอาจจะทำให้พอร์ตแตกไวได้นะครับแล้ว leverage สูงดีหรือไม่ดีสำหรับผมนะครับส่วนตัวเลยความจริง leverage เนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายครับเป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้นเองการที่คุณมี leverage เยอะนะครับไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องใช้ max margin ออกหลอตแบบใหญ่ๆตลอดเวลานี่ครับเหมือนเวลาเราออกรถนะครับการที่เราออกรถแรงๆวิ่งได้สองร้อยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องขับสองร้อยตลอดเวลาใช่ไหมรถแรงๆก็ขับหนึ่งร้อยยี่สิบได้แต่ว่ารถที่วิ่งได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันขับถึงสองร้อยไม่ได้ที่จะสื่อก็คือมันแค่เพิ่มทางเลือกให้เราเท่านั้นเองครับว่าเราจะออกหลอตเล็กๆตามทุนที่เรามีก็ได้หรือว่าเราสามารถพัฒนาปรับเปลี่ยนระบบเทรดของเราได้มากขึ้นเช่นว่าเราอาจจะคิดค้นระบบเทรดสั้นนะครับ scalping เก็บสั้นๆร้อยจุดสองร้อยจุดใช่ไหมจะให้มาออกหลอตเล็กๆแบบสาย run trend ก็คงไม่ไหวเลเวลเลทเนี่ยก็จะมาช่วยตรงนี้นั่นแหละครับดังนั้นนะครับสำหรับผมมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าต้องใช้แล้วไม่มีสรุปเลยนะครับเลเวลเลทเนี่ยอาจเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ศัตรูขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ถ้าเรารู้จักคุมความเสี่ยงนะครับรู้จักการ เอ็ม เอ็ม ใช้ lot size ให้เหมาะสมมีวินัยเราก็สามารถอยู่รอดได้ถึงแม้ว่าจะใช้เลเวลเลทสูงๆก็ตามนะครับแถมจะกลายเป็นอาวุธที่โคตรทรงพลังในตลาดเลยด้วยแต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมความเสี่ยงครับเลเวลเลทเนี่ยก็อาจจะเป็นกับดักที่ทำให้เราพอร์ตแตกในพริบตาได้เช่นกันสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ BeSight ขอบคุณครับ
BeSight Beyond Trading.